อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ขึ้นกินแล้ว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ว้าว อันนี้ดอกจอกอันใหญ่ ดอกจอกอันใหญ่ วันนี้จะมาเอาน้ำใส่กระชัง เพื่อรอ แหนแดง อันนี้กระชังเล็ก ใส่ดอกจอกใหญ่ จอกดอกกุหลาบอันใหญ่จ้า อันใหญ่ จอกดอกกุหลาบ นี่ค่ะ คือกระชังที่มณีการจะเอาแหนแดงมาลง แล้วมณีการก็จะปล่อยน้ำใส่ ให้เยอะกว่านี้ เพราะว่าแหนแดงใกล้จะมาถึงแล้วพอแหนแดงมาถึงมณีการสิมาเอาแหนแดงลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ รอมันรอแหนแดงมาก่อน นี่ก็เป็นขี้วัวมณีการที่เอาใส่ไว้สามห่ออยู่ในกระชังใหญ่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นจอกดอกกุหลาบเบี้ยเบี้ยจอกดอกกุหลาบเนาะค่ะเนาะ มณีการจะเอาแหนแดงมาใส่น้ำกัน อันนี้ก็หอยเชอรี่สีทอง ลูกหอยเชอรี่สีทอง กระชังหอยเชอรี่สีทอง สวัสดีค่ะ อันแหนแดงก็มาโหดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมณีการสิแกะแหนแดงแล้วก็สิพาพี่น้องเอาไปเทในกระชังที่มณีการเตรียมเอาไว้เนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะไปเบิ่งกันเลยว่าแหนแดงที่มณีการสั่งมาเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่กระชังกันเลยเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะ พัสดุก็มาถึงแล้ว นี่ค่ะ ที่มณีการสั่งอ่าไอ แหนแดงเนาะ แหนแดงห้ากิโลค่ะ แหนแดงห้ากิโล ว้าว โอ้เขาทำรูอย่างนี้มาด้วย โอเค เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ <laughs> ดูก็ทำรูมาให้ค่ะ คืออันนี้คือจะคงจะ อ่า ให้อากาศมันออกนะอู้ร้อนมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ร้อนมาก ทำรูให้ อืมเดี๋ยว นี่ค่ะ นี่ โอเค โอ้สองสองถุงค่ะ สองถุงห้ากิโลเนาะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยเลยค่ะ เพราะว่า ไปใส่น้ำไว้เลย เดี๋ยวเขาจะเหี่ยว กลัวเขาเหี่ยวเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไป ดูที่กระชังกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงกระชังแล้วนะคะ เดี๋ยว ปลดเชือกออกก่อนเนาะ ปลดเชือกออกแล้ว เดี๋ยว เราสิเอา อ๋อ นี่ เพิ่นใช้อันนี้ใส่มาเนาะ เป็นแบบให้ให้มีอากาศออกข้างนอกบ่สั่นมันก็สิ อบอ้าวอยู่ในนี้เนาะ นี่ เบิ่ง บาดนี้ เห็นบ่เนาะ น่าจะเห็นอยู่เนาะ อุ้ยฮ้อนฮ้อนอีหลี โอ้ใบใหม่เดี๋ยวเอาใบใหม่ออกก่อน ใบบักมี่ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เนาะแหนแดง เอาก็โยนไปเลย ให้เป็ดให้ไก่กินก็ได้เนาะจ้ะเนาะเป็นอาหารงัวก็ได้เนาะเพิ่นก็ว่ามันกินได้อยู่ว่าซั่น เลยว่างัวกินได้อยู่ติเพิ่นว่ากินได้อยู่ กินคือกันนั่นแหละเป็นมันเป็นอาหารอย่างดีเลยนี่ โอ้มันนี่กับเที่ยวหลุดเนาะ แล้วเพิ่นก็ลอยออกไปเองเพิ่นดอก นี่อีกถุงหนึ่ง วันนี้การก็จะเททั้งเทเหลือเอาไว้น้อยนึงแล้ววันนี้การจะเอาไปให้ เอ่อ เอาไปให้ หอยเนาะ โอ้ ไอ้ข้างล่างเพิ่นลวกเลยนะ ตูดถุงอ่ะ มันลวกเลย เดี๋ยวมันนี่กันก็จะเอาขี้งัวมาใส่ให้อีก โอ้ เอาไว้สำนีเนาะเอาไปให้หอยเบิ้ง โอ้ เดี๋ยวมันนี่การสิให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะที่ มันนี่กันเอาวานลงไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็แตกตัวออกไปเองเนาะ นั่นเป็นจอกดอกกุหลาบคุณทั้งหมด เป็นจอกดอกกุหลาบอันนี้กระชังสามคูณสี่เนาะ สามคูณสี่เมตร นี่ค่ะ เบิ้ง ปุ่น อันตรงนั้นเพื่อนเป็นอันนี้ไหมมัน มันอยู่ตูดถุงเนาะมันเหมือนมันจะลวกอ่ะมันร้อน นี่แหละค่ะ อันทางผุ่นกับบ้านไหนนี่ เดี๋ยวเพื่อนก็ไล่ไปหากันเองดอก เพื่อนได้ลงน้ำแล้วเนาะ ให้เพื่อนไล่ไปหากันเอง ไปแล้วไปแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเราเอาไปใส่ให้หอยเนาะ นี่ ถุงนี่ ไปใส่ให้หอยนี่ อ้าว ออกมาอย่างข้างนอกเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ ใส่ให้หอย อู้อันนี้คนก็ฮ้อนฮ้อน ให้เพื่อนกิน อันนี้ใส่ให้จักสองกำเนาะค่ะเนาะ ก็ลอยออกตัวละ โอ้จังไดจังลอยออกเนาะ ลอยออกมาก็จิมาโดนมดกัดตัว จังไดจังลอยออกมีอีกโบ <laughs> เพิ่นลอยออก แต่ช่างมันเตี้ยเนาะ เดี๋ยวเอาเอาไปให้อัน หอยหน่อยเนาะค่ะเนาะไปไปให้หอยหน่อยกันบัดนี้ นี่ นี่หอยหน่อย นี่หอยหน่อย ตอนแดดจังสีพื้นลงข้างล่างละ เดี๋ยววันนี้การก็จะเอาให้ เพิ่นลงเพิ่นลงไปอยู่น้ำข้างล่างแล้วเนาะมันร้อน โห้ยให้ พูนวานไปทั้งผุ่นน้ำเนาะ เอาห้อยให้เป็นหมองเป็นหมองสักก่อน มีอีกหมองนึงที่มานี่กันเอาผัก เอาผักมาใส่เป็นจุดเป็นจุดให้เพิ่นเนี่ย เพิ่นคือชินกับการกินจอกดอกกุหลาบเนาะเพิ่นบ่ทันได้ เคยชินก็กิน อันเพิ่นฟักออกมาเพิ่นบ่ทันได้เคยกินแหนแดงเลยเด้ อ่าบัดนี้เฮามาเบิ่งหอยอันนี้ โอ้ผาสแลมเฮียลงนี่ อันนี้เชอรี่สีทองเด้อค่ะ อันเมื่อกี้เป็นเชอรี่สนิม อันนี้เชอรี่สีทองแล้วค่ะ มันนี่กันก็สิห้อยเอาไว้เพิ่น มองไว้หอยเพิ่นอยู่ก็สิห้อยเอาไว้เพิ่นซะก่อน ทั้งผีเพิ่นก็อยู่คือกัน พุ่น พุ่นทั้งพุ่น อันนี้จอกดอกกุหลาบยังอยู่ดีอยู่ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีหอยหลายเพราะว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จับออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมานี่กันก็สิเอาไป ใส่ หมองนี่เนาะ นี่ เอาให้เพิ่น โอ้ย ให้เพื่อนกิน เขาบอกว่าแคลเซียมอย่างดีเลย แหนแดง อันที่เหลือน้อยนึงนี่มณีกานต์ก็สิเอามาเทใส่กัน นี่ค่ะ กระชังที่มณีกานต์เท อ่า อันนี้ใส่เนาะ เดี๋ยว เทลงให้เบิดโหลด นี่ นี่แหละค่ะ แหนแดงที่มณีกานต์สั่งมาเบิ่งมือ เบิ่งมือ <laughs> มีแต่หากแหนแดง โอเคค่ะ เอาแหนแดงมาลงแล้วเนาะค่ะเนาะนี่แหละอาหารของหอยจ้า ค่ะมื้อนี้มณีกานต์ก็ได้มา เอาแหนแดงลงกระชังแล้วเนาะที่มณีกานต์สั่งมากอะลงกระชังเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาให้หอยกินน้ำเอาเลี้ยงในกระชังอันใหญ่ที่มณีกานต์เฮ็ดไว้น้ำ จอกดอกกุหลาบ งามเนาะค่ะเนาะ อันนี้ดอกน้อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมณีกานต์ก็จีขอตัวลาไปก่อน จอกดอกกุหลาบจ้า มณีกานต์ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมคลิปของมณีกานต์ในมือนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพบกันไหมจ้ะดูว่ามณีการจะมีอย่างมาฝากพี่น้องอีกเนาะ ขอบคุณมากค่ะที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย